One, two, three, four.
สวัสดีนะครับนานาผู้รักการตกปลาทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิว รอก Madox Xtreme นะครับ คือไม่ได้มารีวิวอะไรนะครับ คือ ผมจะมารีวิว ปัญหาที่ผมเจอและ นานาหลายคนอาจจะยังไม่เจอ หรือคนไหนที่จะเจอบ่อยอะไรเงี้ยครับ ปัญหามันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่คืออยากให้ทุกคนได้รู้ไว้ ก่อนที่จะส่งเคลมหรือจะส่งอะไรหรืออะไรคนที่รักรอกอะไรเงี้ยครับ ปัญหาตัวนี้ที่ผมเจอนะครับทุกคนอันนี้มันเป็นรอกใหม่นะครับ ปี เมื่อปีที่แล้วนะ นี่ครับทุกคน ปัญหาที่ผมเจอคืออันนี้ครับ อันนี้คือ free spool นะครับ ผมให้ดูก่อน นี่ free spool นะครับ แล้วดูนะครับ ดัน นี่เบรกนะครับผมจะเปิด นี่ผมตั้งไว้แล้วนะเบรก แล้วดูผมเปิดเบรก เบามาก ดูนะครับ นี่เปิดมาผมเปิดมาที่ stride ก่อนนะครับ นี่ stride ดูนะครับ แค่นิ้วปลายนิ้ว เลื่อนมาเบานี่ดัน full นี่ดัน full นะครับ ก็ยังไหลอยู่ นี่คือผมตั้งเบรกไว้แล้วนะครับ คืออาการแบบนี้นะครับ หลายคนที่ทุกคนเจอไม่ต้องตกใจนะครับ มันเป็นอาการของกิ๊บล็อกของแกน spool มันหลุด เดี๋ยวผมจะรื้อให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ การที่จะรื้อ รอกหรืออะไรที่เรารักมากๆนะครับ ทุกคน เราควรหาอุปกรณ์ที่มันแบบดีๆดีๆหน่อยนะครับ ที่หัวดีๆอะไรเงี้ย ซื้อที่มันมีราคาขึ้นมาหน่อยครับ ทุกคนเพื่อให้มันเหมาะกับงาน แล้วก็ ถนอมรอกเราด้วย ถนอมหัวน็อตที่เราไขไปด้วยครับนะเดี๋ยวผมจะไขให้ดู วิธีนะครับเปิดมาก่อน อันนี้ดันเบรกให้มันเป็น free spool ก่อนนะครับ แล้วเราก็ไขไปเลยครับไขน็อต4ตัวตรงนี้ คนที่ซื้อรอกมาใหม่ๆก็ มาย้ำน็อตดูก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ รอกที่มาจากโรงงานทุกตัว บางตัวน็อตก็ไม่แน่นก็มีนะครับ เพื่อนเพื่อน ผมเจอมาก็หลายตัวอยู่เหมือนกัน ซื้อมาแกะกล่องมาใหม่ๆเลยเล่นไป แต่น็อตแบบหลวมคลายออกมาก็มีนะครับ ก็ ให้ทุกคนเช็คดูนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เวลาเครื่องมือที่มันแบบว่า มันดีแล้วอ่ะ มันก็จะทำให้ถนอมรอก นี่นะครับ ตัวที่3อันนี้ผมย้ำน็อตไว้จนแน่นหมดแล้วนะครับ แล้วก็เวลา ไขน็อตหรืออะไรมาควรจะมีผ้ารองไว้นิดนึงนะ ตอนหยิบน็อตหยิบอะไรมากันมันเด้งหล่นหายหายาก นะครับผม นี่นะครับขันมา ปึ๊บ นี่นะ โอเคครับ แล้วเราก็ดันตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ดันเจ้า preset ไว้ก่อนนะ เพราะว่ากิ๊บมันหลุดนะครับ แล้วก็ค่อยๆเปิด นะผมต้องดันไว้เดี๋ยวมันหลุด ค่อยๆเปิดฝาฝั่งนี้ ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ แป๊บนึงนะครับ ค่อนข้างที่จะแน่นนะผมไขไว้แน่นเลย เอ๊ะมัน สนิท ผมไม่อยากดึงแรงไง เดี๋ยวเกิดโบ๊ะบะขึ้นมา หลุดแล้วครับอันนี้ ดัน preset ไว้ก่อนนะเอามือดัน preset ไว้ก่อนนะ ค่อยๆยกฝาขึ้นมานะครับทุกคน นี่ ซึบ นี่นะครับมันเป็นอาการที่มันเป็นนะครับคือ เจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แหวนเกือกม้าตัวนี้มันหลุด นะครับ นี่ครับให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมครับ แหวนเกือกม้าตัวนี้ มันหลุดออกจากแกนตัวนี้ครับ ซึ่งมันไม่เกาะกับแกน เพราะว่าด้วยความที่แหวนเขาบาง ส่วนใหญ่ Madox รุ่นใหม่ตัวเนี้ย เจอกันค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ เจอบ่อยมากอาการแบบนี้ที่ตัวนี้มันหลุดเพราะว่า เวลาเราอัดปลาหนักๆไปหลายตัวนะครับตอนแรกๆจะไม่เจอหรอกฮะอัดปลาหนักๆไปหลายตัวเวลาปลาที่มันดึงไปเงี้ย มันจะทำให้เจ้าตัว แหวนตัวนี้ครับ มันง้างได้ วิธีแก้ก็คือ ถ้าเราส่งเคม คุณก็จะได้แหวนแบบเดิมกลับมา วิธีแก้ก็มีหลายอย่าง แล้วแต่คนถนัดเลยนะครับก็คือส่งร้านที่ทำตัวกิฟแต่งอันนี้ให้มันดูหนาขึ้นและแข็งขึ้นได้นะครับผมแล้วก็ คนที่ทำเองได้ก็คือถอดจานเสียงออกมาแล้วก็ ถอดเจ้ากิฟตัวนี้ออกมานะครับ ถอดมาแล้วก็เอาครีมบีบนิดนึงค่อยๆบีบให้มันเข้าทรงเดิมแล้วก็ใส่ไปใหม่หรือวิธีใส่อย่างเงี้ยถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยมันผิดตำแหน่งนะครับ อยู่อย่างนี้คือผิดตำแหน่งนะครับมันก็หลุด มันจะต้อง เดี๋ยวผมขันจานให้ดูก่อนดีกว่าแต่อย่างนี้มันไม่ชัดครับ ผมขันจานให้ดู ค่อนข้างที่จะ ช้านิดนึงนะครับเพราะว่า ผมต้องการให้มันแบบว่า ละเอียดที่สุด มัน preset ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวหลุดนะครับเพราะแกนมันหลุดอยู่ แล้วก็ไขจานออกมาก่อน ค่อยๆไขนะเพราะน็อตตัวเล็กมาก เดี๋ยวหัวมันจะหวานนะครับ นี่ ค่อยๆขันนะครับไม่ต้อง ถ้ามันอย่าไปฝืนมากนะครับค่อยๆย้ำเข้าไปนะครับ เพื่อถนอมหัวน็อตของเรานะครับ นี่นะครับ แล้วก็จานออกมานี่นะครับ ออกมาแล้ว นี่นะครับคือเจ้าเกือกม้าตัวนี้อยู่ผิดตำแหน่งนะครับ จะเห็นว่าด้านข้างตรงนี้นะครับ เห็นว่าด้านข้างตรงนี้เป็นรอยบากเห็นไหม คือมันจะไม่กลมนะครับแกนมันไม่กลมครับตรงนี้มันจะโค้งนะ อันนี้มันจะโค้งนะครับ สองข้างเนี้ย เขาจะบากไว้แบนๆนะครับ เพื่อให้เวลาเราใส่เกือกม้าเนี่ยครับ ให้เราหมุน ไปอยู่ที่ถูกตำแหน่งก็คือ ไอ้สองตัวเนี้ย สองเคี้ยวนี้นะครับ เคี้ยวหลังไม่เกี่ยวนะครับสองเคี้ยวนี้ ต้องให้มาอยู่ฝั่งโค้งสองฝั่งนี้ อย่างนี้นะครับแล้วเคี้ยวกลางก็อยู่ทางแบนๆเนี้ยมันจะไม่หลุดครับ นะครับ เท่าที่ผมสอบถามมานะครับ ผมก็ไม่ได้รู้เก่งหรืออะไรมากนะครับ ก็คือว่านี่เราถอดกิฟตัวนี้มาถ้าใครหากิฟแต่งได้ มาเปลี่ยนก็จะดีมากๆเลยนะครับ นี่ เดี๋ยววิธีถอดนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนหัวก่อนนะครับผมก็จะเอาหัวแบบนี้ ใส่นะครับดูไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครไม่ทันก็กอหยุดกอหยุด นี่ครับผมก็จะงัด ค่อยๆจับนะครับทุกคน การมันเด้งนะครับผม นี่หลุดแล้ว นี่นะครับ เนี่ยนะครับทุกคนดู นี่คือมันง้างออกนะครับนี่ เข้าไฟแล้ว มันง้างออกเห็นไหมครับ คือปกติมันจะแคบกว่านี้ แล้วจะสังเกตที่บ่าสองข้างนี้นะครับ นี่นะครับบ่าสองข้างนี้ มันจะเหมือนบิ่นหายไปเห็นไหมครับ ซึ่งเทียบกับอันนี้นะ ซึ่งเทียบกับอันนี้จะบ่าจะไม่หายไปนะครับ แต่บ่าสองข้างนี้ บ่าสองข้างนี้คือหายไป นะครับบ่าสองข้างนี้ นี่สองข้างนี้คือหายไป เห็นไหมครับ นี่คือเราต้องเปลี่ยน นะครับผมเปลี่ยนอันนี้นะครับ เราสามารถหาซื้อเองได้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับมีขายตามที่ร้าน ขายพวกน็อตทั่วไปครับ มีทั้งสแตนเลสทั้งเหล็กธรรมดามีทั้งหนาทั้งบางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าที่ผมซื้อมาเป็นแบบไหนเราจะมาเทียบกับงานของเดิมจากในรอกด้วยนะครับว่าคุณภาพเป็นยังไงนะครับอันนี้นะครับ นี่คือตัวที่ผมซื้อมานะครับทุกคน เห็นชัดอยู่ใช่ไหมครับนี่นะครับ นี่เขาเรียกว่า แหวน กิ๊บล็อกเกือกม้านะครับหรือว่าเรียกอีกอย่างว่า แหวนตัว E นะครับ กิ๊บล็อกตัว E นะครับนี่นะครับแต่ผมจะเอาตัวเก่ามาเทียบให้ดู นี่นะครับ ให้สังเกตตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับความแตกต่างนะครับ ตัวบนนี้จะคือตัวเก่านะครับตัวบนนี้นะครับ แต่นี่คือตัวใหม่นะครับให้ทุกคนดูความแตกต่างนะครับตัวใหม่ มันอาจจะดูอ้วนๆอ้วนๆกว่านิดนึงนะครับ แต่มันไม่ได้แบบว่าเยอะมากนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือตัวเก่า ดูความแตกต่างนะครับดูจากเขี้ยวตรงนี้นะ เขี้ยวตรงนี้นะครับอันนี้คือ นี่อันนี้คือง้างแล้วนะครับ นี่ หาซื้อได้นะครับตามร้านที่ขายน็อตขายสกรูทั่วไปนะครับทุกคน นี่ มีทั้งแบบสแตนเลส ทั้งเหล็กนะครับก็เลือกใช้เอานะครับแต่วันนี้ที่ผมได้มานะครับคือตัวนี้มันเป็นเหล็กนะครับ เพราะว่าร้านบอกว่าสแตนเลสหมดเดี๋ยวผมจะมาลองใส่ให้ทุกคนดูนะครับ ต้องคลายเบรกมันก่อนนะครับ โอเคครับ พอที่เห็นร่องเยอะแล้ว แล้วก็ เอาเจ้านี่ จริงๆต้องใช้ครีมนะครับทุกคนครีมตัวนี้นะครับ มาครับ ปูนหาล็อกลงก่อนนะครับนี่นะครับ เห็นรอยบากนะครับ นี่ครับแล้วเราก็ ครีมนะครับค่อยๆดันเข้าไป นี่ครับ ทุกคน ลงล็อกปุ๊บ นี่นะครับ คือองศา ที่ถูกต้องนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ ตรงนี้โค้งๆเห็นไหมครับ ตรงนี้ที่มันเป็นโค้งๆกับข้างนี้โค้งๆแล้วตรงนี้จะแบนๆนะครับ ให้เราเอาเขี้ยวสองข้างนี้ ให้มาอยู่ตรงช่วงโค้งๆมันจะได้ล็อก มันจะได้ไม่ดีดขึ้นมา มันจะได้ไม่ดีดขึ้นมาอีกนะครับ นี่ ขยับได้นะครับ เรากดไป นี่ เราขยับอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ให้มันอยู่ในลักษณะนี้ นี่ นี่ครับ ให้มันอยู่ในลักษณะนี้เลยครับ ทุกคน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ spool ก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบแล้ว เดี๋ยวจะลองดันเบรกให้ดูเหมือนตอนต้นคลิปที่ผมให้ดูนะครับ ว่า ผมดันเบรกแล้วยังไหลอยู่ เดี๋ยวผมจะทำประกอบจานก่อนนะครับ อันนี้ครับ การใส่จานนะครับ <coughs> ทุกคน ใส่น็อตฝั่งตรงข้ามก่อน มันก็สำคัญนะครับ เราต้องหา center เราต้องจับให้พอดีกับ spool อย่างนี้นะครับ เราก็ไล่น็อต ไล่ไปย้ำตัวแรกของตัวแรกเบาๆก่อนนะครับ เบาๆก่อนนะครับ แล้วเราลองขยับดูก่อน โอเคนะครับ บางทีเราแบบว่า เอ้ย ถอดมาอย่างนี้เราใส่ไปเลย บางทีมันอาจจะทำให้ center ไม่ตรงได้นะครับ มีผลนะครับ ผมก็ ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ แต่พอแนะนำได้ ให้ทุกคนจะได้ดูไปด้วยกัน แล้วก็แบบ จะได้อ๋อเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ทำอย่างนี้ได้ อันนี้ผมก็ได้เรียนรู้ จากคำแนะนำมาอีกทีนะครับ จากน้องกิตนะครับ น้องกิตคนนี้นะครับ ใคร ที่อยากจะรับซื้อรอกเทิร์นรอกก็ติดต่อ น้องกิตคนนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นโปรไฟล์ให้ดูนะครับ น้องคนนี้ชัวร์มากนะครับ รับประกันนะครับ รอกมีปัญหาเขาวิ่งถึงตัวเลยนะครับ ทุกคนระวังให้ดีนะครับ รอกมีปัญหาปุ๊บเขาถึงตัวเลยนะเราแก้ปัญหาให้ได้นะครับ แล้วเราก็มาย้ำนะครับ ย้ำฝั่งตรงข้ามนะทุกคน ย้ำตรงข้ามนะครับ เราจับให้ดี เครื่องมือก็สำคัญนะครับ เอาครับพอตึงมือนะครับ มันเป็นพลาสติก แน่นไปอาจจะแตกได้ นี่นะครับ center มันก็ตรงแล้วนะครับ แล้วเราก็มาใส่ฝาเลย ใส่ฝาดูให้มันลงล็อกให้สนิทเลยนะครับ ขยับเอานี่ ดูนะครับมันจะแนบสนิท แล้วก็ให้แนบสนิท เมื่อเราเช็คดูแล้วนะครับ ว่ามันสนิทแล้วนะทุกคน เอาน็อตมาใส่เลย วาง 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 แล้วก็ นี่นะครับไขควงเป็นหัวจีบแบบนี้นะครับ เปลี่ยน นี่นะครับ ข้อดีของมันก็คือ <laughs> เราเปลี่ยนหัวได้เราไม่ต้องเราแค่ใช้ตัวเดียว ไปครับ ปึ๊บ โอเคครับอันนี้เราก็จะไขเหมือนกันนะทุกคน ไขฝั่งนี้ฝั่งนี้ นะเราจะไขฝั่งตรงข้ามกันนะครับเพื่อให้มันฝาปิดโดยรอบเราอย่าไปไล่ถ้าเราไล่ทีละตัวนะครับมันตรงนี้สนิทตรงนี้สนิทแต่ตรงนี้อาจจะอ้าก็ได้นะครับ นี่ครับ เราไขตึงมือไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็ มาไล่ ตัวอื่น ตึงมือไว้ก่อนนะครับ เราไล่ นี่นะครับ โอเคทีนี้เราก็มาไล่ทุกตัวเลย เริ่มจากตัวแรกเลย เราจะย้ำแต่ตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ ตึงมือ โอเคครับ ตอนนี้ผมเปิด free spool ไว้นะทุกคน ไม่มีเสียง นิ่มๆเลยนะครับตอนแรกมันมีเสียงอยู่นะตอนที่กิฟหลุด อันนี้คือ spool ไหลๆเลยนะครับ ทีนี้ผมจะดันไปที่สไตล์เมื่อกี้ผม คลายเบรกออกหน่อยนะตอนเมื่อกี้นะครับ ผมจะดันที่สไตล์ ปึ๊บ เนี่ยเบรกไม่ออกแล้วนะครับนี่ขนาดผมคลายเบรกนะ แต่ผมจะดันไปฟูๆ ปึ๊บ ไปแล้วครับทุกคนแน่นแล้วครับ นี่ขนาดผมคลายเบรกนะ ตอนก่อนที่ผมจะประกอบนะครับผมก่อนที่ผมจะใส่กิฟต์อ่ะ ผมคลายเบรกออกเพราะว่าจะให้แกนมันโผล่ขึ้นมาเยอะๆนี่นะครับ เทียบกับต้นคลิปคือ อันนี้คือไม่ออกแล้วนะครับ ผมจะปรับ ตั้งเบรกไปนิดนึง ปึ๊บ ปึ๊บดันมานะครับ นี่สไตล์ไม่ไปแล้วครับ ไม่ไปแล้วนะครับทุกคน ทุกคนจะไม่เห็นภาพใช่ไหมได้เดี๋ยวผมทำอย่างนี้ให้ดูครับ ผมจะใช้ดึงเลยดีกว่านะทุกคนบางทีนิ้วบอกนิ้วไม่มีแรงหรือเปล่า นี่คือ free spool นะครับ ผมจะดันไปที่ strike แล้วผมจะดึง ได้ยินเสียงเอ็นไหมครับ ปองแป้งปองแป้งเลยครับ เดี๋ยวได้ดันไปที่ full เป็นไงครับทุกคน นี่ครับ มือสั่นนะครับทุกคน เพราะว่าเบรกมันหนักนะครับทุกคน อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน แต่เดี๋ยวผมจะ ต้อง เอาไปลองกับ ปลาก่อนนะครับโดนปลาก่อนนะครับดูว่าในระหว่างที่ผมตกปลาไปแล้วโดนปลาไปจะมีอาการหลุดไหม จะมีอาการ ง้างอะไรไหมครับทุกคน ครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยครับว่ามันแข็งแรงไหม ไป เป็นไงครับทุกคน ผมว้ามาแล้วนะครับเมื่อกี้ก็เพิ่งใส่กิฟต์เสร็จนะครับแล้วตอนนี้ผมว้ามาอยู่นี่แล้วบึงสำราญครับวันนี้ ผมจะมา test ดูนะครับว่าที่ผมทำเมื่อกี้นะครับเป็นยังไงบ้างแล้วก็ จับคู่กับคันลิโต5ฟุต9นะครับลิโตทามุระตัวใหม่ นี่กระแสแรงตอนนี้นะครับแล้วก็ Madox Xtreme 50N ของผมวันนี้จะอัดปลาได้กี่ตัวแล้วก็ กิฟจะหลุดอีกไหม ไปติดตามชมครับ ครับตัวแรกของเรามาแล้วนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราเปลี่ยนกิฟมาแล้วนะครับ ตอนนี้ปลาก็กินละแต่นี้ยังไม่หนักเท่าไหร่ครับนี่น่าจะเป็น ไมกะโฮก็ สวายนะครับ เด้ง อึ๊บ โอเคครับขอบคุณครับ ตอนนี้โดนปลาบึกแล้วนะฮะกับรอกที่เพิ่งเปลี่ยนกิฟมานะครับเมื่อต้นคลิปนะครับทุกคนอุ้ย ดอกดูนะครับเปลี่ยนกิฟมาแล้วแล้วโดนงานหนักๆนี้ดูว่ากิฟจะหลุดอีกไหมครับ ซื้อดีนะซื้ออะไรมาเยอะนี่ หมุนเนียนๆ นี่นะครับทุกคน เราจะมาดูกันว่า เจองานหนักๆนี้แล้วกิฟที่ผม ใส่ไว้จะหลุดไหม ขวานะครับ ดูนะครับ จะดูว่าถ้าเจองานหนักเนี้ยกิฟตัวที่ผมใส่มาโทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับน่าจะโดนทุ่นส้มแล้ว มาครับ ต่อกันครับ ไปนะครับ Madox เบรกไหลๆอยู่ตอนนี้ นี่ครับผม กิฟที่ผมแก้ปัญหามานะครับตอนนี้ก็ อัดปลามา หลายตัวแล้วก็ยังไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับผมก็คือผลสรุปก็คือว่า เป็นอันใช้ได้นะครับผม เป็นการที่แก้ไขปัญหาด้วยตนเองได้ง่ายแล้วก็ไม่ต้องส่งรอกเคมหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องรอนะครับโทษนะครับ โอเค ขอบคุณครับ นี่นะครับ อันนี้เราจะมาดู กิ๊บเกือกม้าที่เราใส่ซื้อแล้วใส่เข้าไปนะครับ ดูว่า จะเกิดปัญหาอะไรไหมนะทุกคน แต่วันนี้เล่นทั้งวันแล้วยังไม่เจอปัญหาเลยนะครับ ก็คือว่าได้ผลนั่นเองนะครับ สามารถทำได้ด้วยตัวเอง ส่งเคมบางทีก็ได้เหมือนเดิมกลับมาแล้วเราก็ ทำให้ช้าไม่มีรอกตกด้วยนะครับ ครั้งต่อไปถ้าเกิดมันมีปัญหาแบบนี้อีกเราก็จะได้แบบทำเองได้แก้ไขเองได้โดยที่ไม่ต้อง ส่งเคมให้มันเสียเวลานะทุกคนเราก็พกกิ๊บติดมาด้วยซื้อเผื่อมาเลย แต่มันก็ไม่ใช่ว่าพังง่ายๆนะครับเพราะว่ากิ๊บที่เราซื้อมาใหม่มันก็แข็งนะครับ ใช้เวลาเปลี่ยนก็ไม่ถึง5 นาทีด้วยนะครับทุกคน แป๊บเดียวเองนะครับแค่เครื่องมือเรา มีถอดครบ ปึ๊บสวยครับ โอเค ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ เทสเจ้าตัวกิ๊บเกือกม้าที่มันหลุดไปนะครับผม โดยการที่ผมไม่ได้ส่งเคมคือแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะครับผมก็นี่นะครับ ลื่นๆอัดปลาวันนี้ผมใช้เบรกหนักเลยนะบางทีผมก็ปิดฟู บางทีผมก็ ปล่อยไหล ผมจะดูว่ามันจะเด้งออกไหมมันจะง้างไหมหรือว่าอะไรเงี้ยโอเควันนี้ผมสำหรับผลของการเทสก็คือ เรียบร้อยดีมาก very good นะครับก็ เหมาะสำหรับใครที่เจอปัญหานี้ ถ้ามันเจออยู่ในบึงเจออยู่ในหน้างาน เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองได้นะครับเพียงแค่เราซื้ออะไหล่เก็บไว้ เป็นกิ๊บเกือกม้านะครับเบอร์4นะครับทุกคนถ้าจะสั่งซื้อนะครับใน Lazada หรืออะไรเนี่ยครับเป็นกิ๊บเกือกม้าเบอร์4นะครับ เราก็ถอดเองใส่เองได้นะครับใช้เวลาไม่ถึง5นาทีครับแก้ปัญหาได้ง่ายๆครับบางคนแบบเฮ้ยล็อก เอ้าทำไมไม่ล็อกเบรกไม่ล็อกเพราะว่ากิ๊บหลุด กลับบ้านอะไรเงี้ยไม่ต้องกลับแล้วนะครับต่อไปนี้นะครับ ดูคลิปผมแล้วทำตามนะครับทุกคนจะ ชอบแล้วทุกคนจะว้าวเลยนะครับทุกคนบอกเอ้ยโอเคเลยนะครับแต่ก็อันนี้คือผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากผมได้เทคนิคหรือได้ผมได้คำแนะนำจาก น้องกิตนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเพจของน้องกิตไว้ให้นะครับใครที่อยากจะได้รอกมือสองสภาพดีๆสภาพสวยๆราคาถูกๆนะครับ แล้วก็เขาก็รับซื้อรับเทิร์นนะครับที่ร้านของน้องกิตได้เลยนะครับ เป็นที่เรียบร้อยจบผมเปลี่ยนอะไหล่แค่ตัวเดียว รอกทำงานได้ 100% เต็มเลยนะครับนี่นะครับแต่เราก็ต้องมาดูว่า ตัวที่เราเปลี่ยนเข้าไปนี่นะครับ ว่ามันจะยืนระยะ ยาวได้นานแค่ไหนนะครับ แต่ถึงจะยืนระยะยาวระยะสั้นยังไงครับ อย่างที่บอกนะครับ เราแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้ โดยการที่เราซื้อกิ๊บมาเผื่อไว้เลย ถ้าเกิด วันหนึ่ง เราเล่นไปสัก 3-4 ครั้ง 5-6 ครั้งเจองานหนักๆๆๆๆวันนึงถ้าหลุดอีกโอเคเราแก้ปัญหาได้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องเฮียตกปลานะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอปัญหาอะไรทำยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมช่องเล็กๆ ช่องนี้ นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับนานาที่ติดตามชมดูตลอดคลิปเลยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
One, two, three, four.